สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูเทรนของธุรกิจอีคอมเมิร์ซธุรกิจออนไลน์ที่กำลังมาแรงในปี 2020 นี้ก็คือ fingo ค่ะ fingo ก็คือเหมือนกับLazada Shopee ค่ะ ก็คือ เหมือนห้างสรรพสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ค่ะ ระดับโลกค่ะ ปกติเนี่ยเราก็ชอบซื้อของออนไลน์อยู่แล้ว เช่น Lazada Shopee อยู่แล้ว และเราก็ไม่ได้เงินคืนค่ะ แต่มาดู fingo ค่ะ fingo เราสามารถเข้ามาซื้อ ของในราคาประหยัด คือสินค้าของ fingo เนี่ยจะถูกกว่า ท้องตลาดเนี่ยประมาณ 20-30% หลังจากนั้น เราเป็นคนช็อปใช้ซื้อเองแล้ว เราสามารถเปลี่ยนมาสร้างรายได้โดยการอัปเกรดก็คือซื้อสินค้า 1 ชิ้นในราคา 1,599 บาท เพื่อได้ธุรกิจและได้สินค้าด้วย หลังจากนั้นเราสามารถเอาลิงก์เนี่ยไปแชร์ในที่ต่างๆ เช่น Face Line Instagram Twitter และถ้ามีคนเข้ามาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ออกไป เราก็จะได้รับเงิน 10% จากตรงนั้น และสำหรับคนที่ชอบขายก็สามารถเอารูปสินค้า ใน fingo เนี่ยซึ่งมี เป็นหมื่นๆรายการเนี่ยไปโพสต์ขายในที่ต่างๆได้เลยค่ะ ก็คือมีช่องทาง หลายช่องทางเลยค่ะสำหรับเอาไปโพสต์ขายก็คือเช่นเฟซไลน์อินสตาแกรมค่ะ และอีกหลายที่ค่ะ และสำหรับรายได้อีกทางหนึ่งก็คือการสร้างทีม การสร้างทีมเนี่ยถ้าเราเป็น PS เนี่ยเราสามารถได้ค่าแนะนำสมาชิกเนี่ยคนละ 375 บาทต่อคน ถ้าเราเป็น PS นะคะ ถ้าเราเป็น AM เราจะได้ค่าแนะนำคนละ 750 บาทต่อคนค่ะ และเรายังมีรายได้จาก คนที่อยู่ใต้สายงานเราซื้อสินค้าอีก และคนที่สมัครฟรีเข้ามาซื้อสินค้าอีกค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ตำแหน่งของเราค่ะ ว่าเราเป็น PS เนี่ยเราก็จะได้ประมาณ 10% ถ้าเราเป็น AM ก็จะได้ประมาณ 14% ค่ะ ก็คือ มีช่องทางสร้างรายได้อยู่ มีช่องทางสร้างรายได้เนี่ยหลายช่องทาง แต่มีรายได้เนี่ยมีอยู่ สองทางก็คือ 1. แชร์สินค้า โพสต์สินค้าค่ะ 2. สร้างทีมค่ะ พอสร้างทีมเนี่ย ก็จะมีรายได้จากค่าแนะนำและก็รายได้จาก คนที่ อยู่ใต้สายงานเราซื้อสินค้าใช้ และก็คนที่สมัครเข้ามาฟรีซื้อสินค้าใช้ค่ะ สำหรับคนที่กำลัง มองหาช่องทางสร้างรายได้ มองหาช่องทางสร้างเงินอยู่นะคะ fingo เป็นแอปที่ ลงทุนเพียง 1,599 บาท ตลอดชีพ เราไม่ต้อง สต็อกสินค้า เราไม่ต้องส่งของเอง เราสามารถทำได้ที่ไหนก็ได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านหรือที่ไหนเราก็สามารถทำได้ โดยใช้ มือถือเพียงเครื่องเดียวเราก็สามารถ ทำได้ค่ะ และไม่ว่าเราจะเป็นใครค่ะ เป็น นักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุหรือคนที่ทำงานก็สามารถทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ สำหรับคนที่สนใจก็ทักเข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ